คลิปนี้นะเจ้า เฮามายำดอกแกนานะเจ้า ยำหม้อๆ กิ๋นกับแคบหมูเนาะ ช่วงนี้ออกนักขนาดเลย ขะใจ๋ไปเก็บมายำนะเจ้า สวัสดีเจ้า ภู พิค เมืองหละปูนเจ้า วันนี้เฮามายำดอกแกกั๋นนะเจ้า ดอกแกเฮาเก็บมาเนาะ เฮาก็มาไซ้เกสรเปิ้นออก ล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปลวกหื้อก่อนเนาะ แล้วเฮาก็มาซอยนะเจ้า ซอยย่อยๆ แบบอี้เลยนะเจ้า ถ้าเฮาซอยย่อยๆ เวลาเฮาไปยำมันก็จะเข้าพริกเข้าเกลือลำนะเจ้า ซอยเสร็จแล้วเฮาก็มาต๋ำน้ำพริกกั๋นนะเจ้า เฮาก็จะมีข่า หอมขาว หอมแดงต๋ำนะเจ้า ถ้าเฮาต๋ำพริกแห้งนะเจ้า พริกแห้งตี้เป๋นแก่นนะเจ้า ก็ต๋ำพริกแห้งกับเกลือหื้อเหลือกก่อนนะเจ้า แล้วค่อยใส่ข่า หอมขาว หอมแดงเนาะ วันนี้เฮาใจ๊ทางลัดนะเจ้า เฮาจะใจ๊เป๋นพริกป่นเอานะเจ้า เมื่อทุกอย่างเหลือกดีแล้ว เฮาก็เอาพริกป่นมาใส่ แล้วก็ต๋ำคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า พริกป่นเฮาเลือกตี้เปิ้นเยียะใหม่ๆ หน้อยก็จะหอมนะเจ้า จากนั้นเฮาก็จะใส่น้ำฮ้าลงไปนะเจ้า ถ้าเป๋นฮ้าตี้เฮาเอาไปหมกซ้ำจะหอมนะเจ้า แล้วก็มาคลุกหื้อเข้ากั๋นแหมกำ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาพริกไปผัดนะเจ้า ผัดน้ำมันหื้อหอมๆ นะเจ้า ยำดอกแกในวันนี้เฮาจะใส่หมูบดนะเจ้า เฮาก็เอาหมูบดเข้าไปผัดกับน้ำพริกหื้อมันหอมๆ แล้วก็ผัดหมูหื้อมันสุกนะเจ้า ถ้าใผจะยำใส่แคบหมูนะเจ้า เอาแคบหมูไปต๋ำต๋อนตี้เฮาต๋ำน้ำพริกพร้อมกั๋น แล้วค่อยเอามาผัดนะเจ้า ต๋อนตี้เฮาผัดก็ระวังบ่หื้อแห้งนะเจ้า เฮาก็จะใส่เป๋นน้ำล้างครกลงไปนะเจ้า แล้วก็ผัดต่อจ๋นหมูสุกนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า เฮาก็เอาดอกแกตี้เฮาซอยไว้ลงไปผัดนะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็มาปรุงรสนะเจ้า ผงปรุงรสนะเจ้า ถ้าใผบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็จะมีน้ำป๋า หรือว่าจะเป๋นน้ำฮ้าก็ได้นะเจ้า พอดีมักน้ำฮ้าเนาะ ใส่ฮ้าลงไป เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ยำดอกแกนานะเจ้า เวลาจะกิ๋นเฮาก็โรยหอมแดงซอย กระเทียมเจียวนะเจ้า ปั้นข้าวนึ่งฮ้อนๆ กุยกิ๋นกับแคบหมูลำขนาดเลยนะเจ้า ลองไปเซาะมายำผ่อเน่อ ขอบคุณตี้ฮับชมและเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องภู พิค เมืองหละปูนนะเจ้า